ลากรถในทุกสถานการณ์ เลือกสลิงลากรถ ขนาด 12 มิลลิเมตร 5 เมตร 7 ตัน ทนทานแข็งแรงใช้ได้ทุกรูปแบบ และปลอดภัยทุกการลากรถ สวัสดีค่ะ แนะนำสิ่งที่จำเป็นที่ท่านจะต้องมีไว้ประจำรถยนต์ท่าน สินค้าคือ สลิงลากรถขนาด 12 มิลลิเมตร 5 เมตร 7 ตัน ลากรถแข็งแรงในทุกสถานการณ์ สวยทุกสถานการณ์ สลิงลากรถขนาด 12 มิลลิเมตร 5 เมตร 7 ตัน เหมาะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินทุกรูปแบบ คุณสมบัติและข้อมูลเพิ่มเติมมีดังต่อไปนี้ ทนทานและแข็งแรง สายลากรถขนาด 12 มิลลิเมตร ยาว 5 เมตร ทนทานแข็งแรงสามารถลากรถน้ำหนักสูงสุดถึง 7 ตัน ใช้งานได้ทุกรูปแบบ เหมาะกับการลากรถในสถานการณ์ทุกประการ เช่นรถลื่นไถลรถเสียหลักหรือปัญหาอื่นๆ มีคุณภาพมาตรฐาน สลิงลากรถมีมาตรฐานสูงให้ความมั่นใจในการใช้งาน สะดวกต่อการพกพา ลำตัวสลิงลากรถทำจากวัสดุทนทาน ทำให้สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ทำไมต้องเลือกสลิงลากรถของเรา เพราะว่าทุกวันนี้ที่คุณต้องการความแข็งแรงและความเชื่อมั่นในการลากรถ ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ตั้งแต่การลากรถในสถานการณ์ปกติ จนถึงการใช้เป็นเครื่องมือช่วยฉุกเฉิน คุณภาพมาตรฐานที่ทำให้คุณมั่นใจในการใช้งาน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ